นำอาหารสี่อย่างนะคะ ที่กินแล้วทำให้เราไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับโปรตู่กูรูสุขภาพนะคะสำหรับใครที่ติดตามคลิปโปรตู่เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โปรตู่นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำอาหารสี่อย่างนะคะ ที่กินแล้วทำให้เราไม่สูงค่ะ มีอาหารนี้อยู่ในโลกจริงๆหรอ ตอบว่า มีค่ะ อาหารนะคะที่ทำให้เราไม่สูงเนี่ยคือจะไปขัดขวางการดูดซึมของแคลเซียม หรือว่าเร่งการขับของแคลเซียมออกจากร่างกายนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเรากินอาหารพวกนี้มากๆในช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบหก ปีนะคะ หรือว่า สิบแปด ปีถึง ยี่สิบ ปีเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราไม่สูงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอายุเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วอ่ะ เราก็จะไม่สูงอยู่แล้วแหละ แต่แค่ว่าทำให้กระดูกเราเนี่ยคือบางลงก็ได้ เพราะว่าเราขาดแคลเซียมเนาะ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ น้ำอัดลมค่ะ ฮัลโหล ของโปรดของใครหลายคนเลยใช่ไหมคะ น้ำอัดลมเนี่ยนะคะ จะมีฟอสฟอรัสสูงค่ะ เมื่อเรากินเข้าไปนะคะ เจ้าฟอสฟอรัสเนี่ยก็จะไปจับกับแคลเซียมในร่างกายค่ะ เกิดเป็นแคลเซียมฟอสเฟต ซึ่งเจ้าแคลเซียมฟอสเฟตเนี่ยนะคะ ร่างกายเราค่ะไม่สามารถดูดซึมเอาไปใช้งานได้นะคะ ดังนั้นทำให้แคลเซียมในร่างกายเราลดลงได้ค่ะ ตัวที่สองนะคะ จะเป็นพวกกาแฟนะคะ ซึ่งกาแฟเนี่ยค่ะ มันจะเพิ่มการขับปัสสาวะ ก็คือทำให้เราฉี่บ่อยนะคะ แล้วก็จะสูญเสียแคลเซียมไปออกกับปัสสาวะได้นะคะ ตัวที่สามนะคะ นิโคตินค่ะ การสูบบุหรี่เยอะๆทำให้เราเตี้ยได้จริงๆนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ free form วิตามิน A นะคะ เอาถ้าสมมติเราต้องการกินวิตามิน A เพื่อบำรุงสายตานะคะ ปกติก็อยากให้เพื่อนๆเลือกที่มันเป็น เบต้าแคโรทีนอะไรแบบนี้ไปเลยนะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ